อย่างปีนี้
อะไรครับอะไรครับ
เกือบ
ได้แล้วโอ้โหอะไรครับ
400 ต้นมั้งต้นผ้าป่าเนาะปีที่แล้วเกือบ400 ต้นปีนี้ก็ฟัง
ตู้เย็น
ขนาดเกือบ
ถวายวัด
จะถึงนั่นแหละ ที่
รถดี
ต้น
เอาไปเทซุปบักเขียมือแรง
ที่ทำมาค้าขายที่ ต่างถิ่นบางท่านก็ได้
มือแรงเอาไปเทซุปบักเขีย
มาก็โอนปัจจัยมาเพราะยุคนี้สมัยนี้มันโซเชียลมันใช้งานได้หลายๆอย่าง แม้แต่
น้ำมันพืชน้ำมันพืชเอาไปทอดปลาทู
ของทางวัดก็มี อ้าวยุคนี้สมัยนี้มันมีความเจริญ หลายๆอย่างทางด้าน เทคโนโลยีเนาะทางด้านเทคโนโลยีมันเจริญ
เอา
เราทำบุญอยู่ที่วัดศรีบุญเรืองไปถึงอเมริกา
ไปให้กินมือแรง
ไปถึงเกาหลีไปถึงแคนาดาถึง
ซอยดาวครับ มาซอยดาว
นี่ผู้โชคดีจก10 บาทในน้ำมันพืช
ฝรั่งเศส พี่น้องที่ บางท่านก็โพสต์ก็แชร์ไป
ว่า
ซอยดาวครับซอยดาว
ก็เห็นกันอยู่กรุงเทพก็เห็น พี่น้องชาวบ้านเรามีความสามัคคีสมัครสมานทำสถานที่สะอาดร่มเย็นน่าเที่ยวเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในระดับ
มาอีละ เสียชุดสีม่วงขาวๆมาจับฉลาก มาลูกมา ลูกไพ่
นำ ระดับอำเภอหรืออาจจะเป็นหลายอำเภอก็ได้เพราะต่างถิ่นก็มาชม
มาจับฉลากน้ำปูลูกไพ่ เร็ว
ท่านเดินทางมาก็มาประทับใจเห็นสถานที่เห็นการตกแต่งคุ้มข้าวเห็นการ
มาซอยปูเร็ว มาซอยมันเหมิดนะไม่ได้เรียนเด้ขันมาเหมิดมือแรง
ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่มีสิ่งพิเศษพิเศษพี่น้องก็มาชมกันแล้วก็มาถ่ายทำวิดีโอบ้าง
ครับ ซอยดาวแล้วนะครับ บ้านซาดครับบ้านซาด
มาถ่ายรูป
เอาลูกไพ่นะยาย
ภาพนิ่งบ้างแชร์ให้กับพี่น้องได้เห็นก็เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านของเราทั้งสองหมู่เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาทุกปี
ลูกไพ่
ห้วยฉันแม่นได้ตู้เย็น
แต่ก็เคยมาบางท่านก็เคยมาทุกปีกราบไหว้ขอพรแล้วปีนี้ก็มาอีกปีหน้าก็คิดว่าจะมาเช่นเคยเพราะคนที่มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณวัดแล้วกลับไปก็ทำมาค้าขายเจริญ อากาศมีตายแล้วก็นึกถึงสถานที่ที่เคยกราบไหว้ก็เหมือนพวกเราเคยไปเดินทางไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดที่ได้รับ อานุภาพแห่งผลบุญ
ได้
ก็
นี่
ซอยดาวนะครับ
ลูกไพ่ข่อยสุดยอดแก้ว
ขอพรสาธุสาธุก็ขออนุโมทนาด้วย
โอ้ยลูกชายข่อยก็นั่งในโรงเรียนใช่ไหม
สำหรับพุทธมามกะผู้ที่มาแสวงบุญและมาต่อเติมบุญ
ข่อยยังมาหลอกผู้สาวเนี่ย มาครับมาแดดร่มล้มตกแล้วบ้านนี่ อากาศเย็นๆนะครับอากาศเย็นแล้ว อะไรครับอะไรครับ เอ็มร้อยหรืออะไร
เดี๋ยวพาเดินอ้อมอีกรอบ
คาราบาว กระทิงแดงกินเบิงมาล่ำมือแรง กระทิงแดงกินเบิงมาล่ำกินไปเห็นแนวอื่นมาได้เด้ กินเบิงมาล่ำอย่างเดียว
พี่น้องชาวจากบ้านกุดบัว
เสีย
ไป
มาร่วมทำบุญได้
เสีย
รอบ
ข่าวว่าเอาเทามาด้วย
เขาเอินคนรวยเสีย
ผักเขียวนะ
ผมมีส้มผู้ชายเนี่ยผมเอาส้มผู้ชายไอ้นั่นเนี่ย
ผักเขียวลาบผักเขียว เห็นได้ที่ได้จะสวีย
ม บ่ เอาไปฝากที่แม่เขาอยู่บ้านก็ได้ดอกไอ้
เอาแม่ครัวจ๋าขอจะชามเด้อ
ไปฝากที่แม่อยู่บ้านก็ได้
ผักลาบผักเขียวลาบเทาอ่ะ
เอาไม่ขายไม่ขาย
ขอสักถ้วยเด้อ
มันเบอร์เดียวกันอยู่
ของหวาน
เบอร์
อันนี้เป็นมาทำบุญครับ
คนละเบอร์คนละเบอร์
เป็นมาทำบุญ
แต่สำหรับพี่น้องช่วงระยะเวลานี้เวลาจะ3 โมง ใกล้จะ3 โมงเย็นแล้วเวลาเหลืออีก15 นาทีก็จะเริ่มทางรถแห่จะแห่ผ้าป่าจากในหมู่บ้าน ทุกซอกทุกมุม
พระใหญ่ครับ
ที่มีต้นผ้าป่าถ้าได้ยินเสียงรถแห่ออกไปก็นำต้นผ้าป่าออกแห่มาพร้อมกันทีเดียวให้จบเลยมีกี่ต้นมีกี่สายมีกี่กองก็นำแห่พร้อมๆกันจะได้สนุกสนานเต็มถนนหนทางมาพร้อมกันเลยหลังจากที่แห่มาแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปร่วมกันในบริเวณ
อันนี้เจดีย์ กับพระใหญ่
หน้าพระเจ้าใหญ่นี่ว่ามีลูกหลานมาจากทางไหนบ้าง
ครับ
เอาสาธุสาธุปีนี้บอกลูกหลานไม่ได้มาเยอะเท่าไหร่หรอกมาประมาณสัก60ไม่ถึง
มาเบิ่งเจดีย์
60% นะผมมาตามดูแล้ว เพราะว่าปีนี้มันยังไงการเดินทางก็ลำบาก ก็โอนปัจจัยมาส่วนใหญ่ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยสำหรับลูกหลานที่โอนปัจจัย มาร่วมในงานบุญประจำปีปีหน้าเราก็พบกับ กันอีกเช่นเดียวกันนั่นแหละปีหน้ามันตรงกับ
พระใหญ่
วันที่เท่าไหร่เนาะผมก็ประมาณวันที่1ที่2นี่แหละผมดูวันที่อะไรนะ ปีหน้า ตรงกับวันที่2ที่3ที่4เดือนวันมาฆบูชานี่แหละวันมาฆบูชาถือว่า หมู่บ้านของเราทำบุญประจำปีในงานพระเจ้าใหญ่นี่ตรงกับวันที่1ที่2ที่3ปีหน้านะ ปีหน้าก็ทำแบบ
พระใหญ่
เดิมนี่แหละ เพราะว่าหมู่บ้านของเราจะเป็นการ สร้างบุญกุ้มข้าวและมีการบายศรีสู่ขวัญเพื่อพระแม่โพธิ์ศพ ผู้ที่
ต้องใกล้เข็ม
ดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารเจ้าแม่โพธิ์ศพก็ มีการสู่ขวัญข้าว เพราะว่าหมู่บ้านของเราทำเป็นประจำกับงานประเพณีไหว้พระเจ้าใหญ่
แจกจะมาล่ำก็หาเป็นมาล่ำเด้เนาะ
เอา
ไหว้
ก็เจ้าเปิดรับสมัครอีก
บังเขาเจ้า
กราบไหว้พระ
ก็เนาะ
ธาตุเจดีย์
ก็จะกำลังเฮ็ดฮ้านหมอลำอยู่ครับ
แนวกินกับสิจงไว้ให้แต่มาลำ
ซึ่งเป็นที่ เก็บ พระบรมสารีริกธาตุ ของสมเด็จ
เป็นแต่เสียใจเนาะคอนไว้เนาะ
ของพระพุทธเจ้าเนาะ แล้วก็มีพระเจ้าหยกขาวสองแผ่นดินไว้
ไหนกับมิตรมาล่ำมาล่ำ
เพิ่งมา
ผู้เห็นเวทีก็เลยบ่ได้กินอีหยัง
เมื่อ 2 ปีที่แล้วแหละเนาะพี่น้องบางท่านก็คงจะมาเที่ยวที่แล้วเรายังไม่ได้สร้างมณฑป ปีนี้ก็สร้างมณฑปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าหยก
เพิ่นกำลังเฮ็ดฮ้านนะครับ หมอลำครับ หมอลำคืนนี้นะครับ
ขาว เป็นหยกขาวทั้งองค์
บ่พอชั่วโมงเนาะประเทศแม่
เพราะฉะนั้นก็ไปช
ถ้าพ่อเขาเจ้ามาหอดเขาเจ้านั่งเล่นอยู่นั่นล่ะ
มไปกราบเพื่อที่เป็นมงคล
สุดยอดสุดยอด
มีพระเจ้าหยกขาวเป็นหยกทั้งองค์เลยนะไม่ใช่หินนะเป็นหยกขาวทั้งองค์เลยนำจากประเทศพม่าเดินทางมารอแรมจากประเทศพม่ามาที่วัด ประมาณ2 ปีเกือบ2 ปีจากประเทศพม่าเดินทางเรือมาเรื่อยๆ
หลังคาสอยดาวดีบ่ล่ะมื้อแลง หลังคาของสอยดาวดีบ่ล่ะมื้อแลง
2ปีถึงจะมาถึง โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
เพิ่นเปิดเคียงเสียงบัดสวีออกหมดเด้
ก็นี่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประดิษฐานในบริเวณวัด
พาเดิน
เฮ็ดเปิดเสียงเลย
ช่วงระยะเวลานี้
ไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเฮ้า
แต่จบอยู่เฮียนอีเตีย เอาทุกท่านเลยเสีย
ตอนเช้าก็มีพี่น้องเดินทางจากบ้านใกล้ชิดติดกันไม่ว่าจะเป็นทางหันใหญ่ตำแยทับบาหนองคูเตาเหล็ก บ้านป่าเป้าหนองบัวก็มากันเยอะเมื่อเช้าช่วงเช้าก็มีผ้าป่ามาด้วยจากอำเภอบ้านไผ่ ตำบลแคนเหนือ ด้วยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล แคนเหนือก็นำผ้าป่ามาด้วยแล้วก็พาญาติโยม มาร่วมทำบุญอยากจะใส่บาตร108ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัวด้วยแม่เด้อเป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัวไม่ใช่ว่าเอาเงินมา108
อันนี้ร้านข้าว
บาทจากทางบ้านนะ มาเอาที่กรรมการเนี่ยจัดไว้ให้เลย108 บาทเป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัวไม่ต้องไปหาหมอผีไม่ต้องไปหาหมอทรงที่ไหนดอก มาใส่บาตร108กับหลวงพ่อพระพุทธมงคลบพิตรจะได้ปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่อัปมงคล ชีวิตการดำรงชีวิตของคนเราปีนี้มันไม่รวยปีนี้มันขัดมันติดยังไงเนาะไม่ต้องไปหาหมอทรงมาใส่บาตร108กับหลวงพ่อพระพุทธมงคลบพิตรจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ สิ่งไหนมันเป็นความเสนียดจันไรก็ได้หายไป วันนี้เลยที่ได้มาใส่บาตรกับหลวงพ่อหน้าพระเจ้าใหญ่ตอนนี้แหละบูชาตามกำลังศรัทธา108 บาทคณะกรรมการจัดไว้ให้แล้ว ท่านก็เอาปัจจัยหยอดลงตู้บริจาคแล้วก็รับปัจจัยรับเหรียญบาท108 บาทใส่ให้ครบทุกบาทเลยนะ
เดินพาเดิน ออกไปเรื่อย
อย่าให้ขาดนะ108 บาทถ้าไม่ครบก็ถาม กรรมการเลยว่า108 บาททำไมไม่ครบก็บอกถามที่เพิ่มให้เด้ออยากจะใส่พระประจำวันเกิดเกิดวันอังคาร กำลังวันกี่เหรียญวันพฤหัสกำลังวันกี่เหรียญเพราะว่าคนเราเกิดคนละวันกำลังวันไม่เหมือนกันนะ ต้องดูให้ดีว่าเราใส่กี่เหรียญเกิดวันจันทร์ใส่กำลังวันกี่เหรียญ เกิดวันอังคารใส่กำลังวันกี่เหรียญก็ใส่ได้เลยอยากจะใส่บาท108เป็นการสะเดาะเคราะห์ในตัว ปีนี้ไปทำมาค้าขายรู้สึกมันติดติดขัดขัดเงินก็ไม่คล่องตัวมันเป็นเพราะอะไรเนาะไปใส่บาท108กับหลวงพ่อพระพุทธมงคลบพิตรกันนะว่าถึงมาเดินมาเลยมาที่กองอำนวยการแจ้งความจำนงกับลูกสาวกับคุณป้ากับคุณน้องกับคุณพ่อได้เลยว่าอยากจะทำบุญแบบไหนก็ หยอดลงตู้บริจาคพุทธังเอากระตังใส่ตู้ธัมมังเอากระตังใส่ตู้สังฆังเอากระตังใส่ตู้ ที่นี่เขาไม่ขายบุญนะ ให้บูชาตามกำลังศรัทธานะจ๊ะจ้าเอาศรัทธาเป็นที่ตั้งเอากระตังเป็นที่สองรองลงไปหัวใจใส่ธรรมะเข้าไปด้วยจะได้เป็นอานิสงส์ผลบุญ ทำบุญนะทำด้วยความสบายใจอย่าทำด้วยความหนักใจ มันไม่